ปิดหมดแล้ว ตอนนี้เนี่ย6:15 นทุกอย่างเงียบ นะคะผมด้านหลังเนี่ยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยมีใครเลยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki Yui Eyes ค่ะ หากใครเพิ่งเข้ามาใหม่ สวัสดีนะคะ ยุ้ยเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยยุ้ยอยู่ข้างนอกนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ายุ้ยเนี่ยมาช้อปปิ้งที่Blenheim นะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ถัดจากพิกตันค่ะ อยู่ใต้จากพิกตันลงมาประมาณ25 กิโลนะคะ ก็ขับรถประมาณสัก 20 นาทีค่ะ ก็ ยุ้ยเนี่ยตัดสินใจออกมาช้าไปหน่อยนะคะ จริงๆแล้ววันนี้พี่ตูอ่ะแฟนยุ้ยนะคะ นางมีประชุมนะคะ ตอน5โมงเย็นค่ะ จนถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ก็เรามาช้ากันค่ะ ทุกที่ทุกร้านอะร้านเขาเรียกอะไรไม่ใช่ร้านอาหาร ร้านอาหารเนี่ยยังเปิดอยู่นะคะ แต่ว่าพวกห้างแล้วก็พวก ร้านขายเสื้อผ้าร้านขายอะไรนะคะ ปิดกันหมดแล้วค่ะ ปิดหมดแล้ว ตอนนี้เนี่ย6:15 นทุกอย่างเงียบ นะคะ ก็จะมีรถบ้างค่ะ ประปรายอาจจะได้ยินเสียงบ้าง แล้วก็เนี่ยถนนนะคะ ถนน ด้านหลังเนี่ยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยมีใครเลยค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> ยุ้ยเลยมานั่งอยู่ตรงนี้นะ ก็มานั่งแถวนี้ค่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็ลมแรงไหมก็ลมแรงอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้แรงมากค่ะ ก็ไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้ แต่ว่ายุ้ยเนี่ยหยิบเสื้อออกมาจากรถนะคะ ก็เลยต้องใส่ค่ะ ไม่งั้นก็จะแบบถือเกะกะนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ชาเย็นมาแก้วหนึ่งค่ะ จากร้านไชโยค่ะ ชาเย็นไทยอ่ะ ก็มาเมากันตอนแรกเนี่ยยุ้ยว่ายุ้ยจะไปเดินเที่ยวในเมือง แล้วก็ไปดูกระเป๋าดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แดดมาแล้ว <laughs> แดดมาแล้วค่ะ ก็อากาศก็ดีขึ้นค่ะ เนี่ยตอนเนี้ย Farmer ห้างเฮิ่งเนี่ย ปิดกันหมดแล้วค่ะ ยุ้ยเนี่ย ไม่รู้จะไปตรงไหนเลยค่ะ ทำอะไรเดี๋ยวยุ้ยพาทุกคนไปเดินสวนดีกว่าดีไหมคะ ก็สวนเนี้ยที่ยุ้ยจะพาไปเนี่ยเรียกว่า SeymourSquare ค่ะ Seymour นะคะ S A S E Y M O U R SeymourSquare ค่ะ เป็นชื่อนามสกุลคนนั่นแหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเดินไปกันนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ SeymourSquare S E Y M O U R นะคะ เป็นชื่อคนค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ ตรงนี้มีดอกกุหลาบค่ะ กุหลาบนะ กุหลาบชั้นเดียว สวยไหม สวยเนาะ ไปค่ะ เดินไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีแบบว่าต้นไม้ดอกไม้นะคะ บางต้นก็ออกดอก บางต้นก็ยังไม่ออกดอกนะคะ ตรงนู้นเลย ก็มีดอกไม้สวยๆอยู่ตรงนู้นค่ะ ตรงนี้ก็มีม้านั่งค่ะ เอ๊ะ ต้นไม้ตรงนี้ทำไมเขาตัดอ่ะ อ๋อ วันก่อนที่เขาออกข่าวว่ามันหักค่ะ พายุเข้า แล้วต้นไม้ โค่นนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูข้างในกันนะคะ เมื่อกี้เนี่ยยุ้ยแอบเห็นว่าเขาบอกว่ามีห้ามหมาแล้วก็ห้ามจักรยานนะคะ แต่มีคนเอาจักรยาน ซึ่งเป็นคนดำ1คน แล้วก็เป็นคนเอเชีย1คนค่ะ <laughs> ก็แสดงว่าคนไม่ใช่คนท้องถิ่นนะคะ ที่เขา ไม่ฟัง โอ้ นี่ต้นลิลลี่ค่ะ เห็นไหมกำลังจะออกดอกแล้ว หุยออกทุกอันเลยอะ งามจัง อะค่ะ อุ๊ย อันนี้ก็สวยค่ะ ไม่รู้ต้นอะไร นี่นะคะ ไม่รู้ต้นอะไรเนี่ย สวยเหมือนกัน โอ้ อันนี้อะไรจำได้ไหมคะ คามิเลีย แล้วก็ดอกอะไรไม่ทราบค่ะ คล้ายๆต้น คล้ายๆพวกดอกไฮยาซินเนาะ หรือแบบต้น ดอกเทียนบ้านเราค่ะ ออกทุกช่อเลยอะ แสดงว่าดินดีมากค่ะ แล้วก็สีเหลืองนี้แพนซี่ อันนี้ไม่ทราบว่าอะไรอะ น่าจะเป็นเดซี่ค่ะ ตีอีกแล้วละคัง ตีทุกกี่โมงเนี่ย 6:45 สงสัยจะตีทุก15นาทีค่ะ นู้นค่ะ ร้านนู้นเป็นดาวเรือง เฮ้ย ใช่ไหมน่ะ ไม่ใช่ค่ะ แต่คล้ายมากเลยนะ ดาวเรือง มีทั้งสีเหลืองอ่อนอันนู้นแล้วก็สีส้มนะคะ อันนี้ทุกคนรู้ไหมต้นอะไรเนี่ย เนี่ย สวยดีนะ เนาะ ค่ะทุกคนด้านหลังยุ้ยตรงนี้นะคะ ก็เป็นหอนาฬิกาค่ะ แล้วก็เป็นจุดที่เขาเอาไว้ระลึกถึงบุคคลสูญเสียนะคะ ในสงครามโลกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าผ่าเข้าไปข้างในได้ไหม เดี๋ยวพาเข้าไปดูค่ะ SeymourSquare นะคะ ยุ้ยหาป้ายไม่เจอป้ายอยู่ตรงฝั่งนู้นนี่ค่ะ ด้านบนป้ายตรงนี้เขาก็จะเขียนว่า นี่ค่ะ Glory of God ค่ะ and in memory of the men of Marlborough who gave their lives in the Great War ค่ะ ก็คือทั้งสงครามโลกครั้งที่1แล้วก็สงครามโลกครั้งที่2นะคะ จัดทำให้ระลึกถึงบุคคลที่สูญเสียนะคะสำหรับคนที่ไปร่วมรบนะคะ ทั้งสงครามโลกครั้งที่1และสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ ปีด้านล่างนะคะ29ขอโทษค่ะ1914ถึง1918ก็เป็นสงครามโลกครั้งที่1ค่ะ ด้านบน1939ถึง1945เป็นสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ นี่ไป <laughs> ลองลิปสติกมา <laughs> มือเป็นสีชมพูเลยค่ะ เราไม่ได้ดูเขาไม่มีที่ล้างให้อ่ะ ก็เลยนะคะอ๋อแล้วตรงนี้ก็มีสงครามแบบใน Southeast Asia ด้วยค่ะ ก็จะมีสงครามเกาหลีนะคะ 1950ถึง53 ค่ะมาลายาค่ะคาบสมุทรมาลายูนะคะ 1952ถึง1960 ค่ะคาบสมุทรบอร์เนียวค่ะ 1965ถึง1966 ค่ะ แล้วก็ South เวียดนามค่ะ 1964ถึง1972 แล้วก็มีสงครามญี่ปุ่นด้วยนะคะ 1946ถึง1948 ค่ะ แปลกเนาะไม่มีนั้นน่ะอะไรนะ สงครามฟิลิปปินส์นะคะไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเสียงเริ่มกล้อง <laughs> เนี่ยนะคะ ก็จะมีชื่อรายชื่อของบุคคลสูญเสียค่ะ ไม่น่าจะใส่หมดไหมเนี่ยนะคะ เรียงตามนามสกุลนี่ค่ะ แล้วตรงนี้เป็นด้านหลังนะคะ ออกไปค่ะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยยุ้ยไปห้องน้ำมาค่ะ แล้วมันก็มืดๆใช่ไหมแต่มันยังไม่มืดนะหมายถึงข้างในห้องน้ำเนี่ยมันมืดค่ะ ยุ้ยรู้สึกว่ายุ้ยเจอดีแล้วค่ะ คือยุ้ยเข้าไปเนี่ยมันมีห้องน้ำทั้งหมด2ห้องนะคะ คือเข้าไปแล้วมันจะมีห้องที่เป็นห้องส้วมนะคะ2ห้อง แล้วข้างนอกเนี่ยก็มีอ่างล้างมือนะคะ แล้วยุ้ยก็เข้าไปในห้องน้ำอันในสุดนะคะยุ้ยก็นั่งทำธุระของยุ้ยไปนะคะสักพักนึงยุ้ยได้ยินเสียง <laughs> อย่างเงี้ยเหมือนคนร้องไห้ค่ะ เหมือนนกพิราบอะตอนแรกยุ้ยคิดว่าเป็นนกพิราบ ดังแบบ <laughs> อยู่ข้างห้องยุ้ยค่ะ ข้างเลยนะยุ้ยก็แบบสงสัยไม่นกพิราบก็มีคนบ้าค่ะ แล้วมันยังดังอยู่นะ มันยังดังอยู่นะคะ อย่างเงี้ยยุ้ยก็พอยุ้ยทำธุระเสร็จอะไรเสร็จยุ้ยตอนแรกยุ้ยไม่ได้คิดว่าเป็นแบบลี้ลับอะไรอย่างนี้นะคะยุ้ยก็แบบทำธุระอะไรเสร็จแล้วยุ้ยก็กดน้ำอะไรปกตินะคะยุ้ยก็คิดว่าถ้าเป็นคนเนี่ยเขาก็คงรู้ว่าเนี่ยมีคนอยู่ในห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะแล้วยุ้ยก็เดินออกมาระหว่างที่ยุ้ยเปิดประตูห้องนะคะยุ้ยก็ยังแบบว่า เดินออกมาในระหว่างนั้นนะก็ยังได้ยินเสียงเขาคลางอยู่ค่ะยังได้ยินเสียงก็ อย่างนี้อยู่นะคะแล้วพอยุ้ยเดินออกมายุ้ยก็ตกใจเพราะว่าประตูเนี่ยมันแง้มอยู่ค่ะมันแง้มแบบถ้า45องศาประตูแบบปิดอย่างนี้ใช่ไหมมันแง้มออกมาประมาณ45องศาอย่างเงี้ยค่ะยุ้ยก็เลยแบบชะโงกดูอ่ะเขาแบบว่าถ้าเป็นคนอย่างเงี้ยแบบเธอมีอะไรให้ช่วยไหมคือแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยุ้ยก็เลยกะว่ายุ้ยจะถามเขายุ้ยก็แบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าก็ไม่มีเสียงอะไรค่ะแต่ยุ้ยยังได้ยินเสียง <laughs> อย่างนี้อยู่นะคะยุ้ยก็เลยถือวิสาสะค่ะเปิดประตูเขาค่ะปรากฏว่าไม่มีใครเลยยุ้ยก็แบบเอาซวยแหละซวยแหละยุ้ยก็แบบ เจอแล้วมั้งยุ้ยก็รีบไปล้างมือค่ะรีบแบบเดินออกมาไม่ให้กระตุกกระโตกนะคะก็ไปล้างมือเลยระหว่างนั้นยุ้ยก็ยังได้ยิน <laughs> อย่างนี้อยู่ค่ะ ยุ้ยก็เลยรีบออกมาเลยขนลุกแล้วก็รีบเดินออกมาเลยก็พยายามมองหาว่ามีนกไหมบอกว่ามีนกที่แบบจะทำเสียงแบบนั้นได้ไหมนะคะ คือยุ้ยคิดว่ายุ้ยโดนแล้วค่ะนี่แหละค่ะ คือตรงนี้มันเป็นที่ ระลึกถึงคนที่เสียชีวิตไง แต่ ในห้องน้ำหญิงอ่ะมันจะมีเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงทุกคนคิดว่ายังไงคะว่ายุ้ยเจอไหมหรือว่ายุ้ยคิดไปเองคอมเมนต์บอกด้านล่างให้ด้วยนะคะว่า ยุ้ยคิดไปเองหรือเปล่าแต่ยุ้ยเนี่ยโอ้โหขนลุกผมตั้ง <laughs> ค่ะก็เลยรีบออกมาแล้วก็มานั่งข้างนอกดีกว่าค่ะตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่ตรงข้างนอกแล้ว SeymourSquare ค่ะแล้วก็ดอกไม้เนี่ยรอบๆเนี่ยเต็มเลยค่ะแต่ไม่ได้เดินแล้วเมื่อกี้ พี่ตูส่ง message มาบอกว่าเขาอาจจะเสร็จประมาณสักทุ่มหนึ่งค่ะตอนนี้อีก15นาทีทุ่มแล้วยุ้ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวยุ้ยจะรอเขาแถวนี้ก่อนเพราะว่าตรงที่เขาประชุมเนี่ยอยู่ตรงนี้เองค่ะไม่ไกล แต่ก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะก็ หากใครชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิกกี้คนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย